สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึงเรื่องคอมโบมีดบินนะครับ เป็นคอมโบมีดบินเบื้องต้นเนาะ ก็จะเริ่มโดยการที่ ดูการคลิกซ้ายก่อนครับ คลิกซ้ายเป็นประมาณนี้ คลิกขวาเป็นประมาณนี้ ซึ่งคลิกขวานะครับ มีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถกำหนดทิศทางได้ แบบนี้ ซึ่งมันไกลมาก อ่า ประมาณนี้ นะครับ ข้อดีก็คือว่า สมมติว่าศัตรูไล่เราหรือว่า วิ่งตามอ่ะ สามารถแบบนี้ได้ แล้วก็เข้าไปคอมโบใส่เขา อะไรประมาณนี้นะครับ คอมโบ พื้นฐานของตัวมีดบินก็คือว่า ฟัน ได้กับหลังฟันแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เตะขึ้นนะครับ อ่ะ จังหวะเนี้ย ตัวมันจะลอยสูงใช่ไหมครับ เราสามารถ กดปาแบบนี้ได้ แบบนี้ ปึ๊บ แล้วคลิกซ้าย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  ปึ๊บ อ่ะ อันนี้คอมโบพื้นฐานนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บ คลิกซ้าย ซึ่ง เทคนิคมันก็คือว่า เวลาจะงัดขึ้นอ่ะ พยายามเล็ง เล็งตัว มีดบิน ให้สูงขึ้นนิดหน่อย เพื่อที่จะเหมือนเป็นการงัดขึ้นอีกจังหวะหนึ่ง แบบนี้ เห็นไหมครับ พอคลิกขวาปุ๊บ แล้วก็ซ้ายซ้ายซ้าย ระหว่างที่กลัว ตัวลอยบนอากาศเราสามารถคลิกซ้ายได้ประมาณคอมโบหนึ่ง อ่ะ แบบนี้ ซึ่งมันก็จะมีตัว คอมโบที่ damage แรงกว่าคอมโบเมื่อกี้อยู่ ก็จะเป็นแบบนี้ คลิกซ้าย ปึ๊บ แบบนี้ เกือบพันห้าเลยนะครับ ปึ๊บ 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 ซ้ายซ้าย จังหวะจากที่ จะเป็นกระโดด ฟันใช่ไหมฮะ ก็จะเปลี่ยนเป็นการชาร์จไฟคลิกซ้ายเอา แบบนี้ ปึ๊บ ประมาณนี้ อ่า หรือจะอีกคอมโบหนึ่งก็จะเป็นคอมโบที่ใช้สลิงร่วมด้วย ปึ๊บ ตัวลอยคลิกซ้าย อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอะ เราไม่ต้อง ใช้สลิงด้วยก็ได้ เพราะว่า คอมโบ ของมันอะ แรงอยู่แล้ว ซึ่งไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้สลิงเลย นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งของมีดสั้นก็คือการปาแบบนี้นะครับ มีข้อดีที่ว่า มีดบินอะมันไกลมากแบบนี้ ซึ่งเราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วย แล้วก็แบบนี้ สามารถปล่อยแบบนี้ให้แอนิเมชัน parry มันหมด อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูครับ สวัสดีครับ